สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาท่านมาชมตลาดเก่าอ่างศิลานะครับนี่ครับป้ายชาวอ่างศิลายินดีต้อนรับ เห็นไหมล่ะครับ แล้วนี่ก็คือสัญลักษณ์ของ ตำบลอ่างศิลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชม ตลาดเก่านะครับ ไปเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ปากทางเข้าตลาดเก่าอ่างศิลาแล้วนะครับ ไปเลยครับ ไปเที่ยวตลาดเก่ากันดีกว่า ข้างในมีวิวสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ตามมาเลยครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด อ่าเดี๋ยวดู ว่ามันจะสวยแค่ไหน ผมจะพาไปดู ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง มาเลยครับมาเลยครับ นี่ครับเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาหน่อยเดียวเองเดี๋ยว จะพาท่านเข้าไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ริมทะเลแล้วครับ เดี๋ยวดูวิวสวยๆเลยนะครับผมจะพาท่านไปชม ตอนนี้เป็นยามเช้าอยู่นะครับ ประมาณแปดโมง เห็นไหมครับตรงนั้นไกลๆนู้นเป็นวัดเดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปนะครับ มีคนกำลังจับหอยกันอยู่ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอ่างศิลาจะมีสถานที่สวยงามอย่างนี้ทีเดียว เอาละครับเดี๋ยวเราไปกันนี่ครับเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกว่าตึกแดงนะครับที่อ่างศิลา สวยไหมครับโอ้โหสวยมากเลย สถานที่ ไม่น่าเชื่อว่าอ่างศิลามีส, สถานที่ท่องเที่ยวสวยแบบนี้นะครับ นี่อยู่ในตลาดเก่าอ่างศิลานี่นะครับ นี่ดูครับ วิว สุดสวยเลยครับนี่เห็นไหมครับ มีหินแปลกๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เช้าๆก็มีคนมาออกกำลังกายกัน เห็นไหมครับ ตรงนี้มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้เรียกว่าบ่อน้ำนะครับป้ายเขาเขียนไว้ว่าบ่อน้ำ บ่อน้ำอะไรเอ่ย โอ้โหมันต้องใช้เวลานะครับ แล้วข้างบนนี้มี นี่ครับบ่อน้ำเห็นไหมครับบ่อน้ำ โอ้มีปลาตัวเบลเลอร์เลย โอ้ไม่น่าเชื่อว่า มีสถานที่แบบนี้อยู่ตรงอ่างศิลาซะด้วย อันนี้เห็นเขากราบไหว้อะไรเราก็ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ไปเราไปดูต่อกันเลยท่านครับ ตรงนี้ที่คนพื้นที่เรียกว่าตึกขาวนะครับนี่เห็นไหมครับ ขาวไปหมด <laughs> มัน ตอนนี้มันก็ไม่ขาวทีเดียวแต่ก็สวยนะครับสวยทีเดียวเลย ถ้ามันพักผ่อนคงจะดี เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนี่ต้นมะขามเบลเลอร์เลยเห็นไหมครับ ไม่ใช่ต้นมะขามต้นโพ พัฒนาการสายท่องเที่ยวโครงการนี้ พิพิธภัณฑ์ ป่ะเราไปต่อกัน นี่มาดู นี่วัด อันนี้สวยเลยเดี๋ยวเราเข้าไปกันแหม มาทั้งที จะไม่เข้าไปได้อย่างไร นี่อ่างศิลาศาลเจ้านี่ศาลเจ้าอะไรไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเราไปกัน เราก็มาถึงต้นโพนะครับเขาบอกว่าชื่อต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วดูนะครับมีคนมากราบไหว้ นี่ ชุดไทยเต็มไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ใกล้ๆศาลเจ้าเดี๋ยวเข้าไปดูว่าศาลเจ้าอะไรนะครับ แต่เราเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เราต้องกราบไหว้ไว้ก่อนนะครับขอคารวะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้นะครับ เราไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราไปกัน เราไปเลย ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไร <coughs> อ๋อตรงนี้คือ เจ้าแม่หินเขา นี่เจ้าแม่หินเขา ประวัติย่อๆนะครับศาลเจ้าแม่หินเขาตั้งอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ อยู่ที่นี่ที่นี่แล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับเอาไว้เดี๋ยวจะกินเวลาท่านนะครับวันไหนจะเล่าให้ฟังดีกว่า ไปเลยเราไปดู เจ้าแม่หินเขา ดูสิครับทางเข้ามัน หยอกย้อนดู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  ท่านเพื่อนๆที่รักครับท่านดูนะครับ ต้องเดินยอก ยอกแยกยอกแยก มันก็แปลกไปอย่างหนึ่ง สวยดีจริงๆเลย ผมพาท่านมาเนี่ย มันเป็นสถานที่แปลกๆดูตรงนู้นสิครับ เห็นไหมครับเห็นไหมฮะอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ยโอ้โหสงสัยน่าจะเป็นตลาด ตลาด พวกเกี่ยวกับอาหารทะเลอะไรประมาณนั้นนะครับแต่วันไหนจะมา ให้ท่านได้ดูอีก นี่เราเข้ามาในวัดในศาลเจ้าแล้วนะครับ นี่ศาลเจ้าของเรา ศาลเจ้าแม่หินขาว อืม งามจริงๆเลย งามจริงๆเลยครับ นี่เรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน คือ ทีตีแปรบ่อหรือ เทพยดาฟ้าดินนะครับ เพื่อจะได้เปิดโลกเปิดอะไรให้เราดีนะครับโอ้โหสวยจริงๆเลยใครมาใครไม่เคยมามาชมได้นะครับ นี่เห็นครับเห็นไหมครับไม่มีคนมาจับ ปงจับปลาจับอะไร กันเยอะแยะไปหมดเลย นี่ขอกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่ก่อนนะครับ ศาลเจ้าแม่หินขาว ภาษาจีนก็เรียกว่าไทซัวเซียบอเบีย นี่ครับขอคารวะ เอาละครับเรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ ผมให้ท่านได้ดู ในภายในศาลนะครับ พระคาถาบูชาสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะนะครับนี่ก็คือบทสวด นี่ กราบไหว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ให้เรา เดินทางปลอดภัยนะครับ ปะเราไปกันนี่ก็พระอีกองค์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าพระพุทธเมตตาสถิตศิลาบรรพตก็อยู่ในภายในศาลเจ้า แม่หินขาวนี่นะครับ วิวสวยด้วย นี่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  ท่านที่ไม่เคยมามาซะเลยครับ ของสวยๆเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มากันนะครับ เราไปกันต่อดีกว่าเอาละครับตอนนี้อยู่ตรงริมทะเลตรงใกล้ศาลเจ้าแม่หินขาวนะครับนี่ก็อีกมุมหนึ่ง นี่ท่านดูสิครับ น่าเที่ยวไหมครับ สวย สวยทีเดียวเลย แต่ว่าไม่มีคนมาเล่นน้ำเพราะว่าน่าจะหินเยอะ แต่หินก็ไม่ขาวนะครับหินมันดำๆแต่ก็เรียกว่าเจ้าแม่หินขาว ที่นี่มีที่ออกกำลังกายด้วยนี่ครับท่านดูครับ เห็นไหมครับ เช้านี้วันอาทิตย์ยังไม่มีคนมาดูออกกำลังกายกันเลย มีอยู่ท่านเดียวนะครับ ตรงนี้ก็บ้านคนไกลๆนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปกันไปไปดู อะไรต่อมีอะไรในตลาดอีกเยอะแยะเลยทีเดียวครับจะไปเที่ยวตลาดเก่ากันแล้วนะครับ
ครับตอนนี้เรา
นี่เห็นไหมครับมีร้านบ้านแกะปูแสดงว่าแถวอ่างศิลาที่นี่ เป็นอาหารทะเล เยอะนะครับ ไปเลยเราไปเที่ยวตลาดกันตลาดเก่า ตรงนี้มีมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นคน จีนแต้จิ๋ว ได้ อพยพมาตั้งแต่หลาย ร้อยปีแล้วนะครับ ไปเลยเราไปดูกันในชุมชน ที่นี่อ่างศิลานะครับตลาดเก่าอันนี้เรากำลังอยู่ในตลาดเก่า ผมจำได้ตอนเด็กๆมาอยู่บ้านหลังหนึ่งทางด้านขวานี่มันจะล้ม ผมจำได้ตอนเด็กๆนะครับ แต่ความจริงน่าจะเก็บเอาไว้ เป็น อ่าเรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรสัญลักษณ์เขานะครับ นี่ครับ เขาไปต่อเลย ตรงนี้ก็มีศาลเจ้าศาลเจ้าอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าศาลเจ้าอะไร นี่ ศาลเจ้าอะไรเดี๋ยวไปดูกัน อ๋ออันนี้อ่างหิน ถ้าภาษาจีนอ่านว่าอ่างเหงโกเบีย ก็คือศาลเจ้าอ่างหินนะครับที่นี่ ก่อนนี้เรียกว่าอ่างหิน ไปเลยเราไปเที่ยวชายทะเล มีชายทะเลอีกตั้งหลายอัน แม่คิดแล้วก็ไกลเหมือนกันนะครับระยะทางก็ พอสมควรนี่ตลาดเก่าก็นะครับชมเลยชมเลย เราชมแบบเร็วๆเพราะเวลาสั้น นี่ครับ คนพื้นที่ ถนนก็เล็กๆตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วครับ ผมจำไม่ได้ว่าบ้านหลังไหนที่มันทำท่าจะล้ม แล้วตอนหลังเขาก็บูรณะไปอยู่ด้านขวา ถ้าคนรุ่นเก่าๆก็จะรู้ เอาละตอนนี้เรามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมพยายามให้ท่านได้ดูให้มากที่สุดเก็บภาพให้มากที่สุด ใช้เวลาให้สั้นที่สุด นี่ตรงนี้คนเยอะจริงๆ เขามาทำอะไรกันโอ้โหร้านอาหารขายดีมากเลย เรามาถึงทางแยกแล้วครับ อ่า เราเข้าไปเที่ยว ตำหนักกันดีกว่า เห็นไหมครับสนุกไหมครับ ผมไม่สนุกละเหนื่อย นี่เดี๋ยวจะให้ท่าน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อีกตอนนี้เรามาถึงศาลเจ้าแม่รำไพ ซึ่งอยู่ในตลาดเก่าอ่างศิลานะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่ง นี่ครับเราเข้าไปไหว้กัน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นะครับ เราก็ไหว้เทพยดาฟ้าดินก่อนเลย นี่เทพยดาฟ้าดินเราไหว้ เราจะได้ โชคดี นี่เห็นไหมครับ ภาษาจีนอ่านว่า บึง เทามาโกเวียบึงเถามาโกเวียนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดนี้ที่ศาลเจ้านี้ เอาพวกเราไหว้เลยครับ วันนี้ท่าน โชคดีแล้วครับ ได้รับพรหลายพรแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปดู สะพานนะครับ ไปกันดีกว่าปะ ท่านที่รักครับ ตอนนี้ผมจะพาท่านไปดู สะพานนะครับอันนี้มันอยู่ที่ ปลายตลาดของ อ่างศิลานี่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราจะ อยู่บนสะพานนี่บน เรียกว่าอยู่ในทะเลแล้วนะครับตอนนี้ ผมจะไปดูอ่ะ นี่ครับวิถีชีวิตเขานะครับ นี่ผมจะให้ท่านดู นี่คือชาวประมงนะครับนะนะครับนี่เห็น เห็นไหมครับ ชาวประมงทั้งนั้นเลย เสียดายนะครับน้ำมันลงไปถ้าน้ำขึ้นจะสวยเลยนะ วิวมันจะสวยกว่านี้เยอะเลยวันไหนผมจะ มาให้ท่านชมอีกเพราะว่าผมเคยมาช่วงน้ำ น้ำขึ้นอ่ะมันจะวิวอีกแบบหนึ่งเลย แล้วท่านดูสิครับตรงนั้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใส่มานั่งพักผ่อนกัน เห็นไหมครับอ่าเป็นศาลา นี่ก็เป็นเหมือนกับลักษณะเหมือน สร้างเขาเรียกสร้างอะไรนะสร้าง ลักษณะเหมือนเลี้ยงหอยนะ แล้วมีต้นแสมอยู่ใน อยู่ในป่าชายเลนเลย ไปเราไปดูกันอีกนิดนึง ใกล้จะหมดแล้วครับ ได้ยินเสียงหมาเห่าแต่ไกลเลยครับ มันมาไม่ได้หรอก สะพานนี้ก็เก่านะครับเหมาะสำหรับเดินได้อย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้ ถ้าเรา ถ้าเราเอารถไปรถเครื่องยังเกือบจะไม่ได้ นี่ เห็นไหมครับท่านดูนะครับไกลๆนู้นเลยนะครับ จะมีคนยืนอยู่ เนี่ยยืนยืนอยู่ตรงปลายบางทีเขาก็มาจับปลากัน เห็นไหมครับ นี่โอ้โหสวยจริงๆที่อ่างศิลามีวิวอย่างนี้ด้วยเนาะ นี่คือชาวเลชาวเล เรานึกซะว่าเราไปใต้แล้วกัน ตอนเย็นๆตรงนี้นะครับจะจะมี พระอาทิตย์ตกก็จะสวยทีเดียวเลยโอ้น้ำทะเลกำลังขึ้นน่าจะกำลังขึ้นนะครับ เอาละครับ ทริป ตลาดเก่าอ่างศิลาผมเห็นว่าควร แก่เวลานะครับ อขอยุติด้วย เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ทุกท่าน ก็น่าจะได้โชคดีเพราะว่ามีพรจาก เราไปไหว้ถึงสามศาลด้วยกัน เดี๋ยววันไหนจะพาไปอีกครับไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเรา ก็ขออำลาด้วยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคาพาให้สุขสมบูรณ์ เราจะทิ้งภาพเก่าๆบ้านเก่าๆหลังนี้เป็น เป็นความสวยงามนะครับนี่เราพยายามมองให้เป็นศิลปะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ